เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ยิง <laughs> คอนเทนต์อีกแล้ว นี่ครับทีมที่โหดที่สุดในโลก นี่ ประตูเป็น บ่มักมันดอกแต่ก็ต้องเอามัน โทรศัพท์ก็แลกแหละ โอนาน่านะครับ เดลิก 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 วารัน อ่า มายังเนส นูเซมัสลาอุย มัสลาอุย เดบน เกษมวิโรจน์ อันนี้ก็ยืมตัวมานะครับ เตโอ โหด ซานโซ แรด แรดฟอร์ด แรดเฟิร์ด นี่ ต้องตัวนี้ แอนโทนีนะครับ ไปเบิ่งฝั่งตรงข้าม โอ้ ประธานเป้ ยังไม่เจอกู ไป พร้อมแล้วก็ลุยครับ การดูไปเรื่องเครื่องหลัง วัยรุ่น บ่ชอบครับ สากกระเบือเหลือเกิน <coughs> ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ทูวิชั่น เตรียมรบ โอ้ หาไม่เศร้า จำไหนพอดีนะอ่ะ โอ้ โยนใส่กูเลยเหรอ โอนาน่า บูโน่ โอ้ ทรงเนี่ยอะไรหลังหักวะ เบิ่งซานโซ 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 ยิงรถ อื้อหือ เบิ่งแอนโทนีนี่ เบิ่งแอนโทนีเป็นตัวอย่าง อื้อ ไปกลับหลังกันบ่ไหว มา โอ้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  ไปแม่ ผู้ใดมาเบิ่งอ่ะ โอ้โอ้ โอ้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 เธอเป็นคนเอ้ยบ่แม่น เฮ้ย เฮ้ย วารัน เกษมวิโรจน์ ไปแล้วซันโซ มายองเนส เอา เรียบร้อยกูว่ะ โอนาน่าหัวคุ้ย เป็นเพราะโอนาน่านะครับ อ่ะเบิ่งภาพซะ ดูโอนาน่า เหมือนชีวิตจริงเลยไอ้เหี้ย น่ากลัวชีวิตจริงอ่ะไป ต่อ อุตส่าห์กำลังบุกเพลินๆเลย เฮียหา เดบนเดบน โอ้ โอ้กูส่งยังนี่เอ้า โอ้ มาเดมุน ตึง ไม่ผ่าน เดลิกวารันเอ้ามาติเนสมันคือยืนอย่างสันวะ มา ซานโซซานโซ ดับเบิลทัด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 ยิง ตูม กูอยากลบทิมแล้ววะ ไอเวน <coughs> ลอกอย่างตัวย ยิงก็ขี่อย่าหาเหตุอีกจ้าเถอะ ซันโซซันโซซันโซเอาอีกวะซันโซซันโซซันโซ ไหลโอ้แหลกไอเวน เฮีย กูว่าจะให้แรดฟอร์ดยิงสักหน่อยเฮ้ นี่มึงเจอมายองเนสวารัน นี่มองให้เขาพร้อม โอ้เรียบร้อยอีกแล้วแม่งเอ้ย แม่งเป็นโอนานาเลย เหนื่อยใจจังมาเจอแม่ง บ่แม่น โอ้โหยิ่งกูยิ่งรีบอยู่ไอ้เหี้ย มัสลาอุย แอนโทนี เดลิก โอ้แม่งเอ้ย ข้ามกับแมงเอ้ยสองข้ามกับแมงเอ้ย เอ้า เอ้าแล่นเนี่ย มา สวยมาก อ่า โอ้ นี่ครับนี่ มึงโดน แล้วมึงจะกดไปเพื่ออะไร ไม่ให้กูเบิ่งภาพช้าหน่อยหรือ โอ้เอาอีกแล้ว เออขอปวด เออ นี่ สวนกลับสวนกลับสวนกลับ สวนกลับโอ้ยเอาไปเตะต่อ ไปต่อไปต่อ โอ้ย ไอ้เหี้ยจะสิเฮ็ดจั่งใด หนึ่งหนึ่งนะครับ อิหยังคนเบิ่งก็บ่มีผู้ใดให้เบิ่ง ไอ้เวร เอาไผลงวะ นิวโรนัลโด ผมไม่ไม่ชอบนะแต่มันมีเท่านี้แมนยู จานดู เอาอามาลงก่อนนะครับเอนโทนี่พักก่อน เราต้องการเกมลุก เอาคนแก่ออก เอาสดเข้าไป <coughs> ลุยต่อเครื่องหลัง เออ เออยุ่งกะกัดไอ้เหี้ย อือโอนั่นน่ะ อามัดอามัดจี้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 เอ้า อันนั้นแหละไปแล้ว ตุ้ม หากันมาแรดฟอร์ดโอ้ย เหี้ย บ่มีสูตรครับพี่น้องนี่ ต้องหันหลังก่อน เออแล่นกันแล่น อย่างนี้ใช่อย่างนี้ อามัดอามัด อามัดอามัด โอ้ย ดูกันนะโชออนาโชนิว โรนัลโดโอ้ เหมือนชีวิตจริงเลย จังหวะนี้ กระชาก ล็อกก่อนล็อกก่อน โอ้ นางมันสิยิงเลย วิ่งกันน้ำบานเลยครับ กูโดนกูโดน ยังอยู่เฮ้ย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 มา บูโน่ โอ้ โอ้ เล่นได้เฮียมาก อ๋อ ฟาว ทีนี้ เราก็จะส่ง super sub อย่าง อาจารย์ดูนะฮะ อาจารย์ดู แล้วก็ต้องใช้บอลยาว เบิร์อีเลเซนนะ ดูการวางบอล นี่ ของแท้ แล้วก็ใครครับ เหลือแค่นี้ คิดบ่ออกว่ะ ตัวลุกมันหมดแล้ว เมสันมอเล่นปีได้ไหมไม่ได้ หมดโควต้าเปลี่ยนตัว โอ้ทายยืนมึง รีเซนอีโอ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 ้ ว่าแล้ว ไอ้เหี้ย วิ่งกันน้ำบาน โอ้ยโอ้นั่นน่ะ อามัด โอ้อีกเซนมึงกับแลให้กูเลยเนาะ โอ้โอ้โอ้จะไหนล่ะพุ่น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  ดูนิ้วโรนัลโดโอ้ ย โอ้มาเห็น ขอโทษท่านผู้ชมหลายๆ เบิดเวลาเลย เพราะมึงโอนั่นน่ะ จานดูจานดู โอ้โห มันจะนาทีบาปสักหน่อย อีกเกมนึง เออเจอลิเวอร์พูลอ่ะ นี่แหละ คู่ต่อสู้ที่ต้องการ เอ็มบัปเป้มาตอนไหนก่อน มาลิเวอร์พูลตอนไหนก่อน โอ้โห เบิ่งทีมเขาบัด เบิ่งทีมกู สิเอาอิหยังไปสู้กับเขา เบิ่งสิเอาให้รุ่น เอาให้รุ่นไปพิง พิงเล่น อะไรฝ่ายไปยิงไกล เอ็นนั่นนี่ ไป หน้าบ้านยูไนเต็ดว่าซ่าน เกมเริ่ม แมนยูเป็นฝ่าย เขี่ยก่อนนะครับ อื้อหือ โอ้ติดบ่ติดเลย แรชฟอร์ด โอ้ ฮอยลุน เฮ้ยฮอยลุน หนึ่งศูนย์เข้าไปแล้วนะครับ ติดคาเซมิโร่ เสียบแม่ง แรชฟอร์ดว่างเลยครับ ว่างจงลงเลย เข้ามา นี่คือการเข้าปะทะ นี่คือการเข้าปะทะให้มันเบียด โอ้ยถือร่มโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เบียด ดูโอนาน่าโอนาน่า โอ้ โอ้ โอ้ย เสียวดิโอ้ย โอ้ย โอ้ย แอนโทนีแอนโทนี แอนโทนี โอ้ โอ้ ไม่มีใครจะ support กูเลย ของบอลบุกอย่างตอนเนี้ย ยิ่งไม่เฮีย โอ้โหส่งแรงเกิน เมืองมันเนก็แมสซี่ โอ้ถึก เคลียร์ นี่มึงเจอวะนั่น มึงเจอวะนั่น มึงเจอวะนั่น โอ้ ทรงบดี จบเครื่องแรก โอกาสยิง ลิเวอร์พูล คือบ่ยิงเลยวะฮะ ลิเวอร์พูล แอนโทนีไม่ได้เรื่องเลยเฮีย วิงแบ็กวิงแบ็กได้ไหม ไม่ต้องเอาแบ็กลงแล้วนี่
อะไร
โอ้ยกูโดนนี่มึงเจอมึงเจอ The League The League อ่ะ เอ้ยไปไหนโอนาน่าเซฟ เอ็มบัปเป้เหรอ โอนาน่าแม่งผีเข้าผีเข้านี่หว่า เคลียร์ เหมือนกันเอ้ย เอ้ย ไม่เล่นแล้ว เคลียร์ฮอยลุน โอ้ พี่เกษมช้า นี่ ยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิบุกเพื่อนหลาย ดูการสวนกับแบบขี้กระตือไปแล้วนี่ ฮอยรุ่น เบิร์ดขั้นสีเหล่า เปลี่ยนให้รุ่นออกดีกว่า อันนั้นแหละ อือโอ้โหโดนลมมาร์ติเนสโดนลม คาฟู คาฟู เอ้ยกันนโชด กันนโชด เออหมัวชิบหายเลย เขี่ย กูสิถึงนี่ตอนไหนนี่ โอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ย มาเปิดบอลเล่น บุ๊กแมงเหมือนเลย ดามันทัด ดามันทัด โอ้ ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย อืม เอ้ามึงอะไรไปเนี่ย ทำไม นี่ เตี้ยแต่ก็สู้เบิ่งจานดูมึงเบิ่งจานดู เออ เออ แม่ง ตาย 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 เฮ้ย เอาคืน เบิ่งจานดูเบียด เบิ่งจานดู เบิ่งจานดู โอ้โห บ่เหลือดอก ยังเป็นคนหน้าอยู่ บ่ว่าไผก็บ่เหลือ เอ้า พอขี้คร้าน จบเกม